ดู โด แม่งมาอยู่2ตัวโคตรใหญ่เลย <laughs> ขอฟาดด้วยดาบอันทรงพลังของข้านี่ไงแล้ว เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม7บาทกับเซิร์ฟเกาหลีกันนะฮะซึ่งวันนี้เลยเขาก็เหมือน rematch รีไอตัวสัปดาห์ของ PP นะครับเขาก็ได้เพิ่มกฎใหม่เข้ามาวันนี้ผมก็อยากจะมาลองเล่นกฎใหม่ดูนะฮะทุกคนคือกฎใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเป็นกฎที่หลายๆคนรอคอยแล้วก็มีบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยนี่มันคือ patch ใหม่หรือเปล่าเป็น patch ที่เปลี่ยน PP หรือเปล่า ซึ่งถ้านับจากวันนี้นะครับวันนี้มันก็ยังเป็นกฎอยู่นะฮะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าถ้ามันเอากฎนี้ออกไปแล้วเนี่ยแล้วถ้าเป็น patch หน้าๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้อยู่หรือเปล่าก็คือ PP สามารถเอาตัวละครซ้ำลงได้นะฮะผมนี่คืออยากจะลองมากเลยนะซึ่งทีมที่ผมจะไปลองในคลิปนี้นะครับก็คือทีมของ Dust Assault Mode แต่ว่าตัวที่ซ้ำกันจริงๆเนี่ยก็จะมีตัวเดลินะครับมีตัวเดลิเอลิมีตัวมอนสปิดมีโดรนะฮะแล้วก็ มีการันก๊อกซีเนียคือจริงๆอ่ะตัวละครที่นอกจาก Assault Mode เนี่ยมันจะมีซ้ำหมด ทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นทีมอะไรนะผมก็อยากจะลองเหมือนกันแล้วก็ถ้าคาดหวังว่าจานหมีจะชนะทุกตาเนี่ย <laughs> อันนี้คือน่าจะไม่ได้เพราะว่ามันเซิร์ฟเก่าพี่ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับแล้วก็ดูดาบดิ ดาบรอบอยู่ที่90กว่าๆคือแบบไม่ได้จับเลย <laughs> ไม่ได้ลง PP เลยนะฮะลงแค่รอบ2รอบเองเพื่อเอาไอตัวรายสัปดาห์นะเพชรมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าใช้ทีมอะไรนะฮะเพราะว่าพี่ก็จัดมาแล้วแหละนี่เลยทีมนี้ทุกคน ก็เป็นทีมของโดรนะมหาเทพโดรมี2ตัวเลยนะฮะโดรฟ้าโดรเขียวแล้วก็มี Assault Mode มีเซลดิสนะครับตัว Passive นะตัวนี้โดรส่วนใหญ่เอามาเป็นตัว Passive เหมือนกันนะครับเพิ่มทนทานแล้วก็เป็นตัว taunt ไอ้สีฟ้าเป็นตัว taunt สีเขียวเป็นตัวใบ ulti นะฮะแล้วก็เป็นตัวใบ skill ด้วยเนี่ยนะครับกฎนี้เลยทุกคนนี่เขาก็จะบอกว่าเนี่ย เราสามารถเอาตัวละครซ้ำลงได้แต่ยกเว้นเอาตัวละครซ้ำที่เป็นชื่อเดียวกันแบบสีเดียวกันคือตัวเดียวกันนะซ้ำห้ามลงนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นคนละสีคนละชื่อหรือว่าเป็นคนละ gen เนี่ยลงได้นะครับก็ตามรูปนี้นะมาตอนนี้เราก็อยู่ที่แชมเปี้ยน5คือมันระดับพระกาฬไงวันนี้แน่นอนว่าจานหมีต้องชนะนะครับแต่ไม่รู้ชนะทุกตาหรือเปล่าโอเคมาแล้วก็ในวันอังคารปะรู้สึกวันอังคารวันพุธตัวคิงปีกก็จะมาแล้วนะครับพี่ก็เดี๋ยวไปสุ่มกาชาให้ดูนะน่าจะพรุ่งนี้มั้งใช่ไหมก็ราวๆนี่แหละนะฮะเดี๋ยวพี่จะไปสุ่มกาชาให้ดูคนไหนที่รอดูทีมคิงปีกรอดูกาชาคิงปีกก็อย่าลืมนะครับกดไลค์คลิปนี้เยอะๆเลยนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากับกาชามาดูกันว่าจานหมีจะเกลือหรือไม่เกลือเพราะว่าเซิร์ฟเก่าเกลือมาแล้วเซิร์ฟเอเชียมันจะเกลือหรือว่าไม่เกลือก็ต้องไปรอลุ้นนะฮะพี่ก็หวังว่าอย่าเกลือเลยนะแย่ มานะครับตาแรกแล้วบางคนก็จะมีทีมในฝันใช่ไหมมีทีมโกเทอร์มีทีมดัสมีทีมอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าพี่เนี่ยจะมาลองทีมนี้ดู <laughs> ดูโดรดูโดรด้วย โดรแม่งมาอยู่2ตัวโคตรใหญ่เลย <laughs> อีกฝ่ายมี76 5โอ้โหเดี๋ยวนะ อาการอีกฝ่ายมันไม่น่าค่อยดีแล้วล่ะดูทรงเดี๋ยวเราอย่างนี้ดีกว่าแล้วเราก็ขำๆเลยแล้วกันขำๆไปเลยเราท้อนมาแล้วก็ไป ใบขอใบ1 turn 1 turn ตบเด็กก็ได้มาดิครับเราตบเด็กยับยับเลยตอนนี้แล้วดูโดรดิ <laughs> โดรแม่งตัวอย่างใหญ่นะเดินมา2ตัวพี่อยากเห็นไงพี่อยากเห็นมานานแล้วว่า ถ้าเอาโดร2ตัวมายืนอยู่ข้างกันเนี่ยมันจะเป็นยังไง นะครับโอ้โหเจอบอทนะรอบนี้เจอบอทไม่เป็นไร พี่จะมาลองทีมอยู่แล้ว เอาดิ มันเข้าทางเราแล้วแหละไปครับ ปัน นี่ไงล่ะคามิชิกิริ แล้วก็นี่เลยคามิชิกิอีกทีนึงคามิชิกิริแล้วก็ ขอฟาดด้วยดาบอันทรงพลังของข้านี่ไงแล้ว ก็ตาแรกก็ GG ไปแต่ผมชอบตรงที่ว่ามีโดร2ตัวอยู่บนสนามนี่แหละ <laughs> มันฮาดีนะทุกคน <laughs> ตัวแม่งโคตรใหญ่ เรียบร้อยโอเคนะฮะตาแรกแล้วผมแต่งตัวเหมือนกันด้วยนะ2ตัวคือให้เขาแบบ ให้เขางงถ้าคนไหนที่เจอเนี่ยจะงงว่าเฮ้ยนี่มันโดรฟ้าหรือโดรเขียว มานะครับทุกคนตาที่2นะจะเจอกับทีมอะไรตาที่2เนี่ย มาดูกันครับผมจะเจอกับทีมโกเทอร์2ตัวหรือเปล่าหรือว่าเจอกับดัต2ตัวหรือเปล่าเพราะว่ามันก็มีโอกาสเจอ2ตัวเหมือนกันนะนะครับต้องมารอดู มาครับผมดูเดินดูเดิน ดูด้วยดูโดรผมด้วยโอ้โหโดนเปิดก่อนเลยหรือ มาแต่จริงๆเขาก็ดูข้างบนได้เนาะดูสีข้างบนได้ แต่บางคนมันอาจจะงงไงเว้ย แบบไม่ได้สังเกตสีข้างบนไงมันแต่งตัวเหมือนกัน <laughs> ตีมาดิเพื่อน ผมว่าเขาน่าจะใบไม่มีน่าจะ stun หรือเปล่า หรือว่ายังไงฮะ เพราะว่าตอนนี้คือถ้า ulti เขาเต็มเนี่ย เขารวมการ์ดไม่ได้นะถ้า ulti เต็มเนี่ยมันจะโดนใบ2 turn นะครับ เฮ้ย <laughs> โอ้ยดูเดือดจัดอะครับ ดูเดือดจัดอะครับผม เอาใหญ่แล้วนะเอาใหญ่แล้วนะคุณน่ะมาคุณจะใช้ป่า burst damage มาใช่ไหมใช่ไหมล่ะเพื่อน อย่างนั้นเราก็รวมการ์ดเลยแล้วกันแล้วก็ ไป แล้วผมก็ขอใบ้หน่อยละกันใบ้ป่า ใบ้ป่าไปนะฮะขอ play safe ฮึบปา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 บนี่ไงล่ะใบป่าหน่อยละกันจังหวะนี้น่ะเอาเรื่องอยู่นะรอบนี้การ์ดเอาเรื่องอยู่นะยังไงฮะผมว่าเขาน่าจะ stun หรือเปล่านะ stun assault mode แต่ก็ปล่อย stun ไป เราไม่สนใจอยู่แล้วเลื่อนขั้นให้กับอลิซาเบธแล้วก็ stun โอเค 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 stun 2ใบเลยเหรอ เอาเปิดโล่เว้ย คืออ๋อจะ burst damage มาเลยโคตรดุ ดุเดือดเลือดพล่านผมว่าตาย <laughs> ผมเนี่ยตายผมว่าดูทรงและอาการอย่างนี้ตายชัวร์ไอ้เซาโหมดตัวเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะตีไปแล้วกันแล้วก็ อย่างนี้นะ ไปครับผมปั่นไปเลย
隠してやる。
อามิชิกิริ
神
นี่แล้วขอตอดหน่อยตอดแบบโกโก้ ตอดแบบโกโก้ตอดแบบโกโก้ มาครับผมโอ้โหโคตรโดขึ้นแบบว่าเต็มไม้เต็มมือมาก ยังไงอะเพื่อน จะ stun หรือว่าจะตีมานะผมว่าน่าจะ stun มาใบหนึ่งแล้วก็ตีมาหรือเปล่า เฮ้ยถาไทย3ด้วยโอ้โหโอ้โหแรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ยดูเดือดเกินดูเดือดเกินอ้าวอ้าวมั่นใจเกินมั่นใจเกินตายไหมเนี่ย
通
โอ้ไม่ตาย <laughs> ไม่ตาย
お前はもう死んでいる。
เอา มาครับผมตาที่3อย่างปั่นนะทีมอย่างปั่น <laughs> เจอกับทีมอะไรนะตานี้ตาที่3เป็นไงดูโดรดูโดรอุ้ย เอาก็เอาดัตมาลงเหมือนกันดูดิ <laughs> เอาดัสมันฟ้ามาลงด้วยนะคือมาแก้ทางไอตัวนั้นหรือเปล่าเอามาแก้ทางไอตัวคิงหรือเปล่า แล้วก็มีโดร85นะอีกฝ่ายโอเคนะครับถือว่ารู้เรื่อง นะรู้เรื่องแต่ว่าเขาไม่มีโดรเขียวเนี่ยเรามีโดรเขียว <laughs> มาดิครับเรามีโดรเขียวนะฮะเขากล้าตีหรือเปล่า นี่แหละข้อดีของโดรเขียวกับโดรฟ้าอยู่คู่กันมันจะเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> เพราะว่าเขาตีมาอ้าวฟาดโอ้โหฟาดแบบไม่สนใจไม่แคร์สื่อ โอ้โหยังไงอะยังไงอะครับ เปิด taunt มานะอีกฝ่ายเราก็เปิด taunt มาบ้างแล้วกันแล้วขอรวมการ์ดหน่อยนะแล้วก็เรียกเกต ulti ของแอสเซลได้มาแล้ว เราเลื่อนการ์ดของโดรมาอยู่นี้ดีกว่ามาครับผม นี่ดู เบิ่มเบิ่ม เบิ่มเบิ่มมาดิครับ ulti มาแล้วด้วยนะฮะ มาตีมาตีมาอีกไหม จะตีมาอีกไหมผมว่าตีมาอีกโอ้โหตีมาอีกตีมาดิครับ เอาดิ อย่างมันเฮ้ยฟาดฟาดฟาดมาแล้วผมว่าผมต้องจัดการเขาแล้วล่ะนะฮะไปครับผมระเบิดตูด ตอนนี้ไอตัวดัสมันฟ้ามัน ulti ไม่ได้นะฮะแล้วก็ GG มา ulti ปิดฉากหน่อย
忠告だ。生地タフだと地獄を。
ภาพเรียบเลย
この俺自身、魔人王になる。
เรียบร้อยยอมแพ้ไปเลยครับผมเป็นไง เป็นไงฮะเจอโดรเป็นไงมหาเทพโดรของพี่ ไปครับผมตาที่4ต่อเลยนะเฮ้ยมันเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าเข้าเซิร์ฟเอเชียไอ้กฎเนี้ย พี่ว่าพี่น่าจะได้หลายคอนเทนต์อยู่นะเฮ้ยมันดีว่ะทุกคน เดี๋ยวรอเข้าเซิร์ฟเอเชียเลยเดี๋ยวพี่จะมาเล่นให้ดูแบบเบิ่มๆเอาไหม คือแบบเล่นให้ดูหลายทีมเลยดีกว่านะครับที่อยากจะเล่นนะ เพราะว่าไอทีมนี้พี่ก็เป็นหนึ่งทีมที่อยากเล่นเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นมันแต่ว่ากฎปกติมันจะเล่นไม่ได้ไง แต่พอกฎนี้มาเนี่ยมันเบิ่มๆ <laughs> พี่ชอบนะครับไอทีมที่มีโดร2ตัวพี่โคตรชอบเลย โหลดนานเกินโหลดนานเกินอย่างนี้หลุดปะเนี่ยถ้าหลุดนี่โกรธเลยนะ <laughs> อย่าหลุดนะเกม เอามาแล้วดูโดรด้วยโดร2ตัวเป็นไง อีกฝ่ายเป็นทีมเฟสนะครับ ก็มีตัวของบันนะฮะมีตัวของคิงมีตัวของโกเทอร์โอเคครับผมเดี๋ยวรู้ไอ้ทีมเนี่ยเดี๋ยวรู้เลย
Yeah, boy.
ผมก็จะทำการนี่เหมือนเดิมนะฮะคือเล่นสไตล์ Assault Mode สไตล์เลยนะแล้วก็ไป เอาจริงๆอ่ะเจอทีมนี้ไม่ต้องเปิด taunt ก็ได้นะแต่ว่ามันชินไงเพราะว่ามันเป็นตีหมู่ทั้งหมดนะอีกฝ่ายไม่ต้องเปิด taunt ก็ได้นะฮะ มาครับผมอ่ะเขาต้องใช้โกเทอร์ตีมาก่อนหรือเปล่าอ้าวใช้คิงตีมาเลย
今度こそ守ってみせる。
เฮ้ยโคตรดุ ดุเกินดุเกิน ดุเกิน ดุเกินเพื่อน
行こう、シャスティフォル。
อีโคจัสติโฟ โดนมาดิครับโอ้โหดูจัดดูจัดเดี๋ยวโดน <laughs> เดี๋ยวคุณโดนแน่นอน เราก็ตีไปเลยละกัน ไป
まだ隠して。
ก็ตีได้เหมือนกันทามิชิกิริ นี่ไงล่ะเจ็บไหมล่ะขอทุบหน่อย ตามาเละเรียบร้อย แล้วก็ ปาบนี่ไงล่ะดุเดือดเลือดพล่านผมบอกเลย มาฮะโอ้โห เดี๋ยวอีกฝ่ายนี่มันทีมแบบมันจัดมั่วนี่หว่ามันทีมตัวอวยนี่หว่าทีมเนี้ยมีทั้งบันมีทั้งเมอร์ลินมีทั้งโกเทอร์มีคิงด้วย
まだ全てが終わったわけではありません。
เรียบร้อยอีกฝ่ายยอมแพ้ไปเลย โอเคนะฮะตาที่4นะแบบเบิ่มๆแล้วก็ข้อแตกต่างระหว่างโดรฟ้ากับโดรเขียวเนี่ยคือโดรฟ้ามันเป็นตัว taunt ใช่ไหมอย่างที่เรารู้กันว่ามันเป็นตัว taunt มันเป็นตัวแบบเป็นตัว sup นะครับแต่ว่าโดรเขียวเนี่ยเป็นทั้งสาย sup ก็ได้หรือว่าเป็น damage ก็ได้นะครับเพราะว่าตัวของโดรเขียวจะมีโจมตีที่แรงกว่านะฮะซึ่งเราก็จะใช้ Assault นะครับปั่นไปเลยนะแล้วก็ขอทุบหน่อยเอายิ้มทำไมอ่ะเพื่อน เพื่อนยิ้มทำไมอ่ะครับนี่เนี่ยนี่ไงล่ะคามิชิกิริแล้วก็ฟาด ฟาดฟาดฟาดไม่เข้าด้วยถือเกินตัว ยิ้มไงชอบไงเป็นไงเจอโดร2ตัวเข้าไปงง <laughs> งง งงแน่นอนนะฮะ มาครับผมเพื่อน โหยปั่นสปินมาเลยครับผม1ที โอ้โหนี่มันตีแรกเลยนี่ว่าโคตรดุดุเดือด มาโอ้โห นี่คือแบบตีแรกเลยนะอีกฝ่ายคือไม่มีอะไรจะเสียแล้วใช่ไหม โอเคนะครับถือว่ามันอยู่ มา เดี๋ยวผมจะตีแรกด้วยไม่ผมจะไม่เลื่อนการ์ดนะเพราะว่าอยากจะตีแรกไงอ่ะนะครับไป แล้วก็ใบ้ไปนะฮะ ปึ๊บคามิชิกิริ ที่จริงใบ้มันก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่ามันใบ้ debuff อะเนาะ
鍛えてあげます。
นี่ไงแล้ว ตีแรกมาตีแรกมาเลยจังหวะนี้ตีแรกมาเลยครับผม เอาแล้วฮะเขาก็สร้างโล่แล้วก็เมอร์ลินก็ปาบมาหนึ่งทีนะครับไม่เข้ายังไงฮะอีกทีนึงก็ไม่เข้านะครับโอเค ผมว่าผมต้องจัดการเขาแล้วแหละตานี้นะไปครับผมปั่นไปนะเพราะว่าอีกฝ่ายมี buff บนหัวด้วยนะแล้วก็ ตีไปที่เมอร์ลินนะครับ แล้วก็อ่ะ ย้ำไปที่เมอร์ลินแล้วกัน มาครับผมคามิชิกิริ ตีไปลาก่อน นี่ไงแล้วก็ตีไปที่บันตัวของโดร ฮึบปาบไม่ตายไม่ตายมาฮะเขาเรียกว่าตีแรก นะใครมารวมกงรวมการ์ดกันไม่มีเรียบร้อยนะอีกฝ่ายก็ยอมแพ้ไปเลยโอเคนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะ5ตาพี่ก็ชนะไป5ตาเลย ก็ส่วนใหญ่จะเจอกับเด็กนะครับเจอกับพวกแบบไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่แต่ก็อ่ะคลิปนี้จะมาลองทีมไงเจอเด็กเจอทีมเบิ่มๆหรือว่าเจอทีมแบบตึงๆก็ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะเพราะว่าวันนี้จะมาลองทีมอยู่แล้วนะครับ โอเคทุกคนมาเปิดจั่วหัวแล้วกันว่าเดี๋ยวเซิร์ฟเอเชียจะเข้าเนี่ยไอ้กฎเนี้ยเดี๋ยวพี่ก็จะมาเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับนะคนไหนที่อยากเห็นทีมไหนก็คอมเมนต์ไว้ในใต้ล่างคลิปได้นะเดี๋ยวพี่ก็จะมาอ่านทุกคอมเมนต์เลยแล้วเดี๋ยวจะไป mark ไว้ว่าคอมเมนต์ไหนน่าเล่นบ้างนะครับทีมนะโอเคทุกคนคลิปในวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับคนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับที่สำคัญเลยคือกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะเพราะว่าช่วงนี้คือช่องไม่ค่อยแจ้งเตือนเท่าไหร่นะก็อย่าลืมนะครับฝากด้วยนะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามไปด้วยนะส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม
お前はもう死んでいる。